ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
สำหรับการจัดกิจกรรมรณรงค์การวิ่ง Hero Run ครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือกับ 4 มหาวิทยาลัยครับสสสนะครับได้แก่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเพื่อที่จะ ให้ความรู้นะครับกับนักศึกษานักศึกษาแพทย์และประชาชนทั่วไปให้รู้ถึงพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้ครับถือว่าเป็นปัญหา ใหญ่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับซึ่ง การที่เราใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะส่งผลในระยะสั้นระยะยาวต่อสุขภาพนะครับของทั้งคนสูบและคนใกล้เคียงนะครับด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงต้องมาร่วมกันสร้างความเข้าใจนะครับผ่านการวิ่งนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสที่ทุกคนกำลังชื่นชอบนะครับอยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีนะฮะมาจากข้างในนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือร่วมรณรงค์ที่จะป้องกันเยาวชนนะฮะหรือนักศึกษาใหม่ครับไม่ให้ห่างไกลกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
ครับก็ ในส่วนของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับเราก็มองเห็นภัย ที่เขาเรียกว่ามันระบาดมากนะฮะแล้วก็ทั่วโลกเขาก็บอกแล้วว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ของวิกฤตทางสาธารณสุขที่จะเกิดขึ้นนะครับก็หมายความว่าในการที่เด็กนักเรียนหรือนักศึกษาเข้าไปสู่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อเกิดการเสพติดขึ้นแล้วเนี่ยมันติดหนักยิ่งกว่าบุหรี่ธรรมดานะครับ นิโคตินเนี่ยนะฮะในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดาซะอีกก็ เราก็ลองคิดดูนะฮะโดยเฉพาะผู้ปกครองลองคิดดูว่าบุหรี่เนี่ย ถ้าลูกเราติดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าลูก เด็ก10คนติดเนี่ย7คนเนี่ยไม่ได้เลิกไปตลอดชีวิต3คนใช้เวลา21ปีนะครับ นั่นคือบุหรี่ธรรมดานะฮะ แต่นี่บุหรี่ไฟฟ้ามันจะติดมากกว่านั้นอีก นะฮะแล้วก็จะบอกว่า บุหรี่ไฟฟ้า2ยี่ห้อที่ขายดีที่สุดในโลกเนี่ย CEO ก็ออกมาประกาศเลยนะครับ ไม่ให้ลูกเขาสูบเด็ดขาดนะลูกวัยรุ่นเขาอะนะ แล้วก็มีนักข่าวถามว่า แล้วคุณเนี่ยจะบอกกับผู้ปกครองที่ลูกเขาติดบุหรี่ไฟฟ้ายังไง ก็บอกว่าผมขอโทษ I'm sorry นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องช่วยกันทุกฝ่ายในสังคมต้องช่วยกันปกป้องลูกหลานไม่ให้เสพติดบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่ ทั้งผู้ปกครองทั้งโรงเรียนนะฮะทั้งครูทั้งสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายประเทศเนี่ยจะต้อง มีความใจเอื้ออาทรต่อเด็กซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติครับ
ครับก็ ในส่วนของสมาคมนิสิตนักศึกษาแพทย์นานาชาติแห่งประเทศไทยนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้พูดไป เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านี่ถือว่า target group เนี่ยเป็นเยาวชนเลยนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พูดไป ซึ่งในฐานะเยาวชนกันเอง พวกเราก็พร้อมที่จะช่วยผลักดันพวกกิจกรรมเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว อย่างเช่นกิจกรรม Healthy Hero เองนะครับ ซึ่งพวกเราก็เห็นว่า engagement ต่างๆ ของกิจกรรมนี้ดีมากๆเลยครับ ไม่ได้ หยุดแค่ที่นักศึกษาแพทย์อย่างเดียว แต่ว่ารวมไปถึงนักศึกษา นักเรียนแบบมัธยมศึกษาเช่นกันนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ก็เป็นเรื่องทั้งน่าดีใจและก็ตกใจนิดนึงนะครับ ดีใจที่ นักศึกษาหรือว่านักเรียนในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยรับรู้ถึงความเสี่ยง รับรู้ถึง เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องแบบนี้ลามไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาแล้วนะครับ และต่อไปก็อาจจะถึงในระดับประถมเช่นกันนะครับ โดย การแก้ปัญหาเหล่านี้ทางสมาคมหรือว่าทางเยาวชนพวกเราเองก็เชื่อว่า ต้องแก้ปัญหาแบบ holistic หรือการแก้ปัญหาแบบ inclusive ครับ ต้องใช้ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ต้องใช้ทั้งหน่วยงานภาคเอกชน และในตัวของเยาวชนเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันนโยบายภาครัฐต่างๆ หรือว่าการทำการศึกษาหรือว่าสอนในภายในหลักสูตร ซึ่งการศึกษาเนี่ยครับก็จะมีหลายมิตินะครับ ไม่ใช่แค่การสอนภายในห้องเรียน แต่การทำกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการสอนเยาวชนเช่นกันนะครับ ก็ทางสสสก็ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มา ก็อยากให้ทุกคนมาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้กันนะครับ ก็เจอกันนะครับ
ครับ สำหรับการกิจกรรม Healthy Hero นะครับจะมีการจัดวิ่งนะครับซึ่งที่มหาลัยมหิดลนะครับที่ศาลายาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับถ้าใครสนใจเข้ามาร่วมแต่ยังไงเสียนะครับเราอยากให้ทุกคนนะครับมีความตระหนักรู้นะครับสามารถที่จะค้นคว้าข้อมูลนะครับฟังอย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปนะครับและร่วมมาเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพแล้วก็สื่อสารให้คนรอบข้างนะฮะได้รับรู้เรื่องนี้นะครับแล้วร่วมมาออกรณรงค์เพื่อจะป้องกันนะครับไม่ให้เยาวชนเราเข้าใกล้บุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ความคาดหวังการงานครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ ความคาดหวังในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับการคาดหวังนะครับก็คือต้องการให้เด็กเยาวชนนะครับได้รู้ถึงพิษภัยนะครับของบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วร่วมกันที่จะมารณรงค์นะฮะไม่ให้บุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงเด็กเยาวชนนะฮะซึ่งอาจจะเป็นวิกฤตที่อาจารย์บอกว่า ครั้งยิ่งใหญ่ของสาธารณสุขไทยเพราะมันจะเกิดผลกระทบทั้งปัจจุบันนะครับและในอนาคตก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะต้องมาสูญเสียเงินในการรักษาอีกมหาศาลนะครับก็ต้องเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนร่วมกันนะครับตลอดจนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำงานและที่สำคัญเราอยากจะส่งเสียงถึงผู้กำหนดนโยบายหรือผู้มีอำนาจนะครับต้องออกกฎหมายนะครับมาควบคุมกำกับนี้อย่างจริงจังและซีเรียสครับขอบคุณครับ
เราขออนุญาตนะคะเราจะกิจกรรมครั้งนี้หลังจากจบแล้วเนี่ยเราจะต่อยอดกิจกรรมครั้งนี้ยังไงให้มันมี follow up ต่อไปเรื่อยๆ
ครับสำหรับการจัดกิจกรรมวิ่งและรณรงค์เนี่ยสสสเราเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับครั้งนี้เราจะจัด ที่4มหาวิทยาลัย ในพวกภูมิภาคต่างๆนะครับและหลังจากนี้ครับเราก็จะเอาเมสเสจนะฮะข้อความเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับอยู่ในการจัดกิจกรรมใหญ่ๆของเราอยู่เสมออยู่แล้วนะครับก็จะสร้างกระแสการรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องครับ
ขอบคุณค่ะ